คนเราเนี่ยครับผม ถ้าเขาจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รักกันไปเลย สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เราก็มาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมแล้วเราก็ดมกันนะครับผม สดชื่นอย่างถึงใจเลยทีเดียว <laughs> โอเคก็เริ่มต้นมาด้วยคำว่ารักนี้เนี่ยครับผมมันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะเออเราก็มาดูข่าวกันก่อนนะครับผมว่าตอนเนี้ย เหรียญไทยเหรียญหนึ่งนะครับผมที่โอ้โห ทุกคนเนี่ยต่างเนี่ยว่าเตือนกันแล้วนะว่าอย่าลงอย่าลงอย่าลงก็สุดท้ายแล้วก็มีคนไปลงแล้วก็โดน rug pull กันไปจนได้นะครับผมนี่นะผมก็เป็นเหรียญตัวหนึ่งนะครับผมที่เอ่อชื่อลิงดำอะเนาะ ขึ้นชื่อว่าลิงดำอะเออหลายๆคนในวงการ Forex เนี่ยครับผมก็อาจจะเคยได้ยินชื่ออยู่นะครับผมเนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยโอ้โหตีแบบ all time high เลยบอกว่าโอ้นี่มัน all time high แล้วแล้วก็เทรดกันโอ้โหเมามันกันเลยนะครับผมแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยพอถึงช่วงตรงนี้อ่าช่วงสามเหลี่ยมตรงนี้ปั๊บเขาดึง liquidity ออกเลยนะครับผมเนี่ยเส้นเนี้ยทั้งเส้นเลยเนี่ยโดนไปเจ็บๆหน่วงๆเลยนะครับผมอยู่ช่วงประมาณสิบห้าล้านดอล นะหรือว่าเจ็ดล้านดอลนั่นแหละเอ้ยล้านล้านเจ็ดเนี่ยเอออิ่มๆเลยอันนี้คือผมไม่ได้โจมตีหรืออะไรเลยนะครับผมเนี่ยคือเส้นเนี้ยมันลงไปกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะลงไปประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็อาจจะมีผลเรื่องของการ remove liquidity ด้วยนะครับผมซึ่งผมไปเช็คใน บี เอส ซี Scan เรียบร้อยนะครับผมนี่อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะว่าโดน rug จริงๆ Official Site เขาบอกนี่เลยก็เป็นเว็บนี้นี่เว็บนี้จริงๆนะเห็นป่ะ เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ออดง audit อะไรเนี่ยคือจริงๆไม่น่าจะถูก audit ได้แล้วมั้งศูนย์ supply บาบาบาเริ่มต้นที่ศูนย์ supply ใช่ป่ะแล้วดูนี่นะครับผม Market Capital Size ศูนย์ดอลลาร์สหรัฐนั่นไงเห็นยังคือตอนนี้มันศูนย์ดอลลาร์สหรัฐแล้วนั่นเท่ากับว่ามันโดนดึงไปแล้วนะเนี่ยใครโดน rug pull อะไรไปแบบนี้นะผมก็ผมก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะผมก็ดำเนินคดีไปแล้วกันนะรวมตัวรวมกลุ่มกันไปดำเนินคดีแล้วกันนะครับผมเอาเต็มที่ได้แค่นี้แหละผมแนะนำได้แค่นี้วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบธันวาแล้วนะครับผมก็เป็นวันจันทร์นะเนาะปิดตลาดเรียบร้อยนะผมสำหรับสัปดาห์เนี่ยซึ่งสัปดาห์นี้นะผมปิดสีแดงเหมือนเดิมนะผมแต่เพิ่มเติมคืออ่าทิ้งไส้นั่นเองนะคือการทิ้งไส้ของมันนะผมมันยังไม่ลงไปข้างล่างตรงนี้นะผมก็ยังลูกผีลูกคนอยู่เนาะเออยังไม่มีการ confirm กลับมาเป็นขาขึ้นแต่อย่างใดนะผมแต่ว่าอ่ายอดตรงนี้ค่อนข้างที่จะสูงแล้วนะแต่ว่ายังไม่มีการแบบอ่อนแรงเหมือนตรงนี้เลยนะครับผมเราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะผมว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะโอเคแล้วหรือยังนะครับผมโอเคเรามาดูที่ time frame หนึ่ง day กันนะครับผม time frame หนึ่ง day เนี่ยเมื่อวานเนี่ย ทำตัวเหมือนจะขึ้นนะผมพอชนขึ้นไปตรงนี้ปุ๊บลงมาอย่างที่ผมบอกเลยนะครับผมก็คืออาจจะมีการลงมา test ฐานอีกรอบหนึ่งนะผมก็คือเป็นการ dip ครั้งสุดท้ายของตรงนี้นะผมถ้าเกิดว่ามัน dip ตรงนี้ผ่านปุ๊บใช่ป่ะอาจจะมีเทแรงนิดนึงแล้วก็ค่อยกลับไปเด้งขึ้นข้างบนนะครับผมก็สถานการณ์ตอนนี้ยังเป็นลูกผีลูกคนเนาะอ่ามันบีบลงไปเรื่อยๆนะครับผมนะเห็นป่ะคือตอนเนี้ยมันเหมือนวาฬตีกันอยู่นะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะมีแบบขึ้นข้างบนเรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเบรกเส้นตรงนี้ปั๊บนะโอ้โหปิดซอยเลี้ยงกันได้เลยนะครับผมมันขึ้นแล้วโอเคสถานการณ์ช่วงประมาณสี่ชั่วโมงนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมอ่ามันมีการ sideway กันไปเหมือนเดิมนะครับผมคือ อาร์ เอส ไอ ก็ยังปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผม เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็เริ่มลดแรงขายลงมาเรื่อยๆนะครับผมก็ค่อยๆขึ้นไปข้างบนนะครับผมซึ่งจะขัดแย้งกับราคาของอ่าการเคลื่อนที่ของราคาของมันอยู่พอสมควรนะครับผมก็อาจจะลงมาขึ้นมาลงมาขึ้นปุ๊บอย่างนี้ต่อไปนะครับผมก็รอดูกันนะครับผมในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะมีการเห็นผลแล้วแหละนะครับผมว่ามันเป็นยังไงต่อไป และบางตัวนะครับผมเริ่มที่จะพุ่งสวนตลาดเรียบร้อยนะครับผมก็เขียวขจีกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วมาดู Bitcoin Dominance กันนะครับผมซึ่ง Dominance เนี่ยถ้าจะเห็นเส้นสีแดงตรงนี้เนี่ยผมอันนี้ก็คือเป็นการลงมาในฐานนะผมแต่ผมภาวนาเนี่ยให้มันลงไปข้างล่างอีกนะครับผมลงไปอีกเรื่อยๆเลยนะครับผมไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่ามันลงใช่ไหมมันลงแล้วก็ total สองเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมอันนี้ก็คือแบบผมรู้สึกดีใจมากเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่า Bitcoin มันลงแล้วก็ไอ้นี่มันลงไอ้นี่มันขึ้นด้วยนะอันนี้ก็ <laughs> ตัวใครตัวมันก่อนนะครับผมโอเคต่อไปเรามาดู eth กันนะผม eth เนี่ยปิดเมื่อวานนะผมก็เป็นสีแดงนะอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะผมก็คือมีการ test ฐานที่ สามแปดเจ็ดแปด นะครับผมยังไม่หลุดกรอบตรงนี้นะผมก็ยังต้องมีการ sideway แถวๆนี้อยู่นะแต่คาดว่านะผมถ้าเกิดว่ามันยัง sideway ตรงกรอบเนี้ยได้อีกนานๆนะผมก็คือราคาเนี่ยมันยังนิ่งๆอยู่แต่ว่า volume เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงอยู่ก็อาจจะเป็นการปรับตัวขาเพื่อขาขึ้นเรียบร้อยนะครับผมโอเค บี เอ็น บี นะครับผมนี่ทำตัวเหมือนขึ้นเลยเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่ามันอย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่องนะผมก็ยังมีสิทธิ์ที่จะขึ้นได้นะผมก็ตามลูกพี่ btc กันไปซึ่งอีเนี่ยเอ่อ volume เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะผมแต่ราคามันขึ้นอยู่เนี่ยอันนี้ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะเอออันนี้เราต้องดูในสถานการณ์เป็นวันแล้วนะครับผมก็คือเนี่ยเมื่อไหร่มันจะขึ้นถามจริงแต่เอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสิบเอ็ดตรงนี้นะผมก็สบายใจได้นะคือกรอบเนี้ยมันจะต้องห้ามหลุดเลยเด็ดขาดนะครับผมถ้าหลุดเนี่ยก็ตัวใครตัวมันเนาะสำหรับ บี เอ็น บี โอเค Solana นะผมทำทรงดีเรียบร้อยนะครับผมไม่ตรงนี้เลยเห็นไหม คือตรงเนี้ยเขาเบรกเส้นมาตรงเส้น trend line ตรงนี้นะครับผมก็เบรกขึ้นมาปุ๊บ test ฐานเรียบร้อยปุ๊บนะอาจจะมีการกลับมาที่แถวๆบริเวณสักอ่าร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผมตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับผมก็ไถๆลงมาหน่อยเพราะว่าราคาเนี่ยกับ volume เนี่ยมันยังค่อนข้างที่จะต่ำอยู่นะดังนั้นแล้วเนี่ยเราเราตอนนี้ต้องรอ volume ในการอ่าซื้อขึ้นมานะครับผมนะหลายตัวเนี่ยคือมันเริ่มทำเป็นทรงๆแบบเนี้ยเนาะส่วน Luna เองนะผมมีการย่ออ่าพักเล็กน้อยนะผมแล้วก็ทีเนี้ยมันพุ่งขึ้นไปตรงบริเวณเจ็ดสิบเจ็ดดอลแล้วไปปิดตรงที่เจ็ดสิบเจ็ดดอลพอดีนะผมแล้วก็มีการอ่าเทลงมานิดหน่อยนะแล้วก็ดูถูกดูดกลับขึ้นไปนะครับผมอันนี้อาจจะมีการแบบพุ่งขึ้นของราคานะครับผมก็ตอนนี้มันน่าจะต่อสู้ของเรื่องราคาอยู่นะเห็นป่ะก็คือมันจะค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเราเห็นเส้นอ่า pattern ตรงนี้นะผมก็คืออ่าเขียวแดงแล้วก็เขียวสูงกว่าสองเท่าก็แสดงว่าตรงเนี้ยมันราคาเนี่ยเริ่มปรับตัวขึ้นไปนะครับผมเอามาดูหนึ่งชั่วโมงกันต่อไปนะครับผมหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเริ่มขึ้นมา test ฐานแล้วก็พยายามที่จะเกาะอยู่ด้านบนเรียบร้อยนะครับผมบริเวณแถวๆบริเวณสัก เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า เนาะถ้าเกิดว่ามันเกาะบริเวณแถวๆนี้ได้นะผมก็สบายใจได้นะผมก็ยังพุ่งขึ้นไปถึงเป้าแรกตอนนี้คือเก้าสิบดอลแล้วก็หนึ่งร้อยสิบสองดอลนะครับผมก็อาจจะมีให้เห็นกันแล้วบ้างนะครับผมในสัปดาห์นี้เนาะโอเคต่อไป Polkadot นะครับผม Polkadot นี้คือพี่แกเนี่ยจะทำตัวขึ้นได้แล้วนะครับผมควรจะขึ้นได้แล้วนะราคาเนี่ยราคากับโมเมนตัมเนี่ยเริ่มขัดแย้งกันซึ่งตรงเนี้ยเป็นฐานสุดท้ายแล้วนะผมถ้าเกิดว่ามันเด้งกลับมาตรงเนี้ยแล้วอ่ะเนาะมันควรที่จะเด้งขึ้นไปด้านนี้ได้แล้วนะครับผมแบบนี้แต่อย่างไรก็ดีนะผมช่วงนี้นะผมถ้าเกิดว่ารับสะสมไม้เพิ่มได้นะผมก็จะดีมากเลยต่อไปว่าจะไม่พูดถึงแล้วนะผมก็พูดถึงจนได้นะผม ADA นะครับผมโอเคอันนี้เริ่มมีการทำตัวโค้งเรียบร้อยนะครับผมก็คือเหมือนกับเริ่มทำตัวที่จะปรับขึ้นข้างบนเรียบร้อยนะคือเริ่มไต่เส้นข้างบนนะครับผมเห็นป่ะคือตรงเนี้ยมันเริ่มไม่มาแตะเส้นล่างนะครับผมเริ่มเป็นสัญญาณที่ดีเนาะสำหรับในการกลับตัวนะครับผมแต่ไม่รู้ว่า volume เนี่ยมันจะสนับสนุนได้ขนาดไหนนะครับผมเราก็ต้องรอ volume กันต่อไปซึ่งอันเนี้ย volume เนี่ยมันก็ลงมาเรื่อยๆแล้ว อี จี แอล ดี เนี่ยผมยังลงอย่างต่อเนื่องนะครับผมซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างย่ำแย่เลยนะครับผมตอนแรกเนี่ยมันทำตัวเหมือนแบบพยายามที่จะขึ้นแล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ร่วงอยู่ดีนะครับผมเพราะปัญหาในด้านของ เด็กซ์ ของเขานะครับผมที่มันทำให้แบบไม่สามารถดึงเงินออกมาได้นะครับผมก็บางคนเนี่ยยอมที่จะ slippage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยกันทีเดียวนะก็คือยังลงอย่างต่อเนื่องนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ยังยืนอยู่บนเส้นประมาณสักสองสองเก้าถึงสองหกสามนะผมก็ยังเป็นการ sideway ของมันอยู่นะก็ให้มันพักฐานพักข่าวอะไรไปก่อนนะผมชะลอการลงทุนกันไปก่อนนะต่อไป AVAX นะครับผม AVAX นี่ก็คือแบบโอ้โห ถ้าให้ผมเปิดนะครับผมเปิดอ่าเจ้าตัวนี้ดีกว่า สิบสอง ยี่สิบหก นะครับผมซึ่ง สิบสอง ยี่สิบหก เนี่ยมันก็เป็น Action Zone ตัวหนึ่งนะครับผมแล้วทีนี้นะผมมันมีการตัดขึ้นของราคานะครับผมตัดขึ้นกันตรงเส้นตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมตัดกันตรงนี้ปั๊บใช่ป่ะก็ถ้าเกิดว่าเป็น Action Zone นะครับผมตรงนี้เป็นเส้น confirm ที่เป็นเขียวแล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยมันเริ่มย่อย่อมาเพื่อรับนะครับผมพอรับเสร็จปุ๊บใช่ป่ะเห็นป่ะมันเริ่มเขียวสู้แล้วนะครับผมก็เท่ากับว่า AVAX ตอนเนี้ยมันกำลังเป็นขาขึ้นนะครับผมก็คือมันจะต้องแบบ test ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาแล้วก็ test ขึ้นไปประมาณนี้นะครับผมอันนี้คาดว่าถ้าเกิดเป้าแรกของมันนะครับผมเป้าแรกของมันในตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะขายใช่ไหมเราก็ต้องช่วงประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบสี่ดอลนะครับผมก็แบ่งขายได้แล้วนะครับผมแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมสองร้อยดอลเนี่ยอาจจะมีถึงกันแล้วนะเราก็ต้องดูสัญญาณ สิบสอง ยี่สิบหก ด้วยนะผมหรือ ซี ดี ซี Action Zone นะครับผมเราก็ต้องดูกันดีๆด้วยต่อไป Rose นะครับผม Rose ตัวนี้นะผมก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมเนี่ยบอกว่าน่าเก็บสะสมนะครับผมตอนนี้มันกำลัง sideway อยู่ยังไม่ได้มีการพุ่งของราคาเกิดขึ้นนะครับผมตอนนี้คือต้องรอสักพักหนึ่งใหญ่ๆนะครับผมก็น่าจะสัปดาห์นี้รู้ผลกันนะครับผมว่ามันจะขึ้นต่อไปหรือเปล่านะครับผมก็ซื้อเก็บไว้ได้นะครับผมก็เป็นช่วงสะสมของอะตอนนี้แต่ใครที่ได้แถวๆบริเวณ ศูนย์จุดสอง เนี่ยหรือไม่ก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก อะไรเงี้ยนะผมก็ค่อนข้างที่จะโอ้ยยิ้มกันเลยนะครับผมโอเคต่อไป SAND นะผม SAND ตอนนี้นะก็มีการลดการขายลงเรียบร้อยนะครับผมดูจากอ่า แมค ดี นะครับผมก็ volume ขายเนี่ยเริ่มแบบลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณช่วงสักสอง week นะครับผมให้เวลามันสักสอง week อ่ะน่าจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับผมแล้วทีเนี้ยถ้าเราดูสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันลงมาสุดตรงนี้แล้วนะครับผมสุดตรงนี้แล้วปั๊บตรงนี้อ่าช่วงประมาณสัก สี่จุดสี่ ดอลแล้วมันเริ่มกลับขึ้นไปนะครับผมก็เริ่มทำแบบตัว V บ้าง test ฐานบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันเริ่มที่จะมีโมเมนตัมที่แบบความชันมันน้อยลงนะครับผมตรงนี้ก็เท่ากับว่าผมมองนะช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงปรับฐานอยู่อาจจะเป็นการ sideway สักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับผมก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะไม่ต้องกลัวนะครับผมว่า SAND เนี่ยจะดอยหนักมากนะครับผมก็คนดอยแถวๆนี้ถ้าเกิดถัวแถวๆนี้ได้นะครับผมก็ถือว่าอ่าคุณได้แถวๆนี้แล้วถูกป่ะดังนั้นก็บริหารความเสี่ยงกันเอาเองแล้วกันนะตรงนี้ส่วนกาล่านะครับผมตอนแรกเนี่ยคือมันทำตัวเหมือนจะขึ้นแล้วนะครับผมแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่านับ wave ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่อ่ะห้าถ้าเกิดว่านับแบบภาพรวมเนี่ยตัวเนี้ยน่าจะจบขาห้าถูกป่ะแต่อย่างไรก็ดีนะผมขาห้าตรงเนี้ยมันควรที่จะจบที่แถวๆบริเวณสัก ศู ศูนย์จุดสามห้า นะครับผมเราก็ควรที่จะมานั่งรับแถวๆนี้ก่อนนะครับผมอีกหนึ่งไม้เพราะว่าดู แมค ดีนะครับผมคือแบบเอ่อมันไม่อ่อนให้เลยเนี่ยแต่ว่าเอาอย่างไรก็ดีนะผมมันขึ้นมาสูงจนแบบชันมากเลยนะผมอันนี้อาจจะเป็นขาสามแล้วของอ่าช่วงขาขึ้นนะผมก็มันขึ้นมาเกือบสิบ สิบเท่าอ่ะเนาะพันเปอร์เซ็นต์นะเนาะอย่างที่ผมเคยไอ้นี่ไปนะผมทำคลิปไปนะผมก็สิบเท่ามันโหดมากเลยนะเว้ยเออดังนั้นเนี่ยการปรับฐานของมันน่าจะยาวนานนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่ดอยอยู่ก็ถัวๆกันไปต่อไปดานะครับผมยังมีการอัปเดตอยู่ของมันนะครับผมก็มีปิดสีเขียวประจำวันตรงนี้นะผมก็มีการแบบค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะผมแล้วก็มีการแรงขายเนี่ยค่อยๆต่ำลงไปเรื่อยๆนะผมก็อาจจะมีข่าวดีสักประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะครับผมโอเคต่อไปมานานะผมมานาในไซส์ออกเวออก sideway ข้างๆนะครับผมอ่าออกข้างเลยเห็นป่ะออกข้างอย่างชัดเจนดังนั้นแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับผมโอเค Axie Infinity นะผมมีการเบรกออกมาแล้วนะครับผมแล้ว test ฐานเรียบร้อยแต่ยังไม่เขียวขึ้นนะครับผมน่าจะต้องรอแถวๆ BTC เนี่ยขึ้นก่อนนะครับผมถ้าเกิด BTC ขึ้นเนี่ยอาจจะมีการขึ้นตามของราคาได้นะผมเพราะว่าคนเนี่ยมั่นใจว่าเออ BTC จะไม่ฉุดลงมาแล้วนะโอเคต่อมานะผม วาย จี จี ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับผมก็คือเป็นราคาช่วงประมาณแถวๆอ่าราคาฐานแล้วคือรับได้แถวๆบริเวณสักประมาณ สี่จุดหก ถึง ห้าจุดเก้า เนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่สูงมากนะครับผม วาย จี จี อี เอ็น เจ นะครับผมอันนี้คือลุ้นให้เบรกเส้นตรงนี้กันนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่ามันเบรกเส้นตรงนี้มาแล้วยืนอยู่ได้แล้วผมอาจจะมีการปรับตัวของราคาอย่างสูงเลยนะครับผมก็แนวต้านนะครับผมก็มีประมาณช่วง สามจุดห้า ดอลนะเป็นอันดับแรกนะผมแล้วก็ช่วงประมาณสัก สี่จุดแปด ดอลนะครับผมเป็นอันดับที่สองเนาะเอออันนี้ก็คือถ้านับ wave น่ายังอยู่ใน wave สามนะแต่ว่ามันน่าจะอยู่ในคลื่นย่อยตรงนี้ถูกป่ะโอเคโคคอสนะผมยังไม่มีอะไรอัปเดตนะผมก็ยังพูดอะไรไม่ได้นะก็ยังอยู่ในช่วงประมาณสัก หนึ่งจุดเก้า ถึงเอ่อ สองจุดหก นะครับผมอาจจะ sideway นะเพราะว่ามันขึ้นมาสูงมากแล้วทีเดียวส่วนของวันนะครับผมวันเนี่ยเริ่มมีการขยับของราคาอย่างสูงต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งราคาตรงเนี้ยเนี่ยมันก็พุ่งไปเมื่อคืนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันจะต้องลงมากลับมา test ฐานบริเวณแถวๆ ศูนย์จุดสองสาม อะไรประมาณนี้นะผมเนี่ยแถวๆเนี้ยจะต้องมีการ test แล้วก็อาจจะมีการลงมา ศูนย์จุดสอง ก็ได้นะผมก็รอรอรับได้นะผมเพราะว่ามันพุ่งไปสูงเกินแต่อย่างไรก็ดีนะผมถ้าเกิดว่าเรามานั่งดูอ่าสิบสอง ยี่สิบหกนะผมมันเตรียมที่จะตัดขึ้นกันเรียบร้อยนะผมแสดงว่าตรงเนี้ยเนี่ย pattern ตรงนี้นะผมหลายตัวเนี่ยชี้กันเห็นกันเลยนะผมว่าเนี่ยมันเริ่มพุ่งขึ้นมาแล้วใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยมันเป็นสภาพแบบนี้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะต้องกลับไปขึ้นข้างบนนะผมมันมันมันเป็นสัญญาณของการปรับตัวเป็นขาขึ้นแล้วอะเนาะเออถ้าเกิดว่าเราไม่เชื่อกราฟเนี่ยเราไม่รู้จะเชื่ออะไรแล้วเนาะแต่ทีนี้นะผมวันเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งนะผมที่ผมอ่าบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันอาจจะพุ่งไปถึง พันเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมก็รอดูกันต่อไป ในปีหน้านะครับ ดี วาย ดี เอ็กซ์ นะผมช่วงนี้นะผมเดี๋ยวจะมีการขึ้น Bitkub ถูกป่ะเออดังนั้นแล้วเนี่ยไอเนี่ยนะผมอาจจะมีการขยับตัวของราคาแล้วก็ตกลงมาก็ได้นะผมก็มีการ pump and dump อ่ะเนาะอันนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมโอเคเรามาดู Fantom กันนะครับผมซึ่ง Fantom เนี่ยก็อย่างที่ผมเคยบอกนะผมคือมันเบรกเส้นตรงนี้มาแล้วก็ sideway ตรงนี้แต่ว่า volume เนี่ยยังไม่มีก็ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆเนี่ยสัญญาณขาขึ้นเนี่ยมันเริ่มมาแล้วนะผมแต่เหลือแค่ว่าเอา volume มันยังไม่เข้าถ้าเกิดว่า volume เข้าแล้วเนี่ยมันก็จะพุ่งของราคานะผมก็ช่วงประมาณสักสองดอลเนี่ยขายอันดับหนึ่งนะครับผม สองจุดสาม ขายสองแล้วก็ สามจุดหนึ่ง ขายสามนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นอีก wave หนึ่งเนาะตรงเนี้ยน่าจะเป็นแบบดอยเก่าใช่ป่ะแล้วกลายเป็นแบบขึ้นประมาณสัก ห้าจุดห้า ดอลอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงนะครับผมว่ามันจะขึ้นไปถึงขนาดไหนนะก็ต้องรอให้มัน sideway จบก่อนนะครับผมโอเคต่อมาเป็น GuildFi นะครับผม GuildFi เนี่ยวันนี้จะมีการ list บน Bitkub นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราเห็นกันแล้วเนี่ยมีน้องในแชทผมนะครับผมเขาบอกว่าเออลงมาเนี่ยมันลงมาเป็นขาห้าเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็หนึ่ง สอง สาม สี่และห้าแล้วก็ขึ้นหนึ่งใช่ป่ะอ่าลงสองขึ้นสามอะไรอย่างนี้นะผมก็ประมาณนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราดูสัญญาณของสี่ชั่วโมงเนี่ยที่เป็น สิบสอง ยี่สิบหกนะผมมันก็เริ่มตัดขึ้นกันมาแล้วด้วยนะผมก็คือตอนนี้เข้าได้ก็คือเข้าเลยนะเพราะตอนนี้เออคนเนี่ยเริ่มที่จะเข้าเรียบร้อยแล้วเห็นป่ะต้องรอดูนะครับผมไม่รู้ว่า Bitkub เนี่ยเขาจงใจหรือเปล่าเพราะว่ามันจบขาห้าพอดี <laughs> โอเคก็สรุปนะครับผมสถานการณ์โดยรวมตอนนี้นะผมมีหลายตัวนะครับผมที่เริ่มพุ่งกันไปแล้วบ้างนะผมมีการเปลี่ยนเทรนไปที่เรียบร้อยนะผมหลายตัวเลยทีเดียวนะครับผมคือมันขึ้นก่อนบิตคอยน์ด้วยซ้ำไปนะครับผม <laughs> ดังนั้นแล้วเนี่ยก็กำหมัดเอาไว้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีการทุบของราคาบิตคอยน์ขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับผมก็เป็นการ dip ครั้งสุดท้ายอ่ะผมอย่างที่ผมบอกนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆขอให้ได้กำไรนะครับผมจุ๊บๆมั่ว